สวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อย พี่หนิมคนเชียงใหม่ สสเชียงใหม่ด้วย เป็นยังไงบ้างครับหัวหน้าพรรคคนใหม่
ก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะกับเพื่อนสมาชิกอีกคนหนึ่งที่เป็นสสจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะคะออมก็รู้สึกยินดีมากๆแล้วก็
อ่า
ตื่นเต้นกับท่านหัวหน้าพรรคไม่ชินเลยปกติเรียกพี่หนิมค่ะก็รู้สึก
<laughs> เออ ตอนนี้ต้องเรียกหัวหน้าหนิมแล้วใช่ไหมครับ
ก็เลยอยากจะเพราะออมเชื่อว่าพี่หนิมเนี่ยถ้าได้ดำรงตำแหน่งออมเชื่อว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะเพราะออมเชื่อว่าพี่หนิมเองเนี่ยก็รู้จักเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม อืมอืม
age gap นะคะก็คือช่องว่างระหว่างอายุพี่หนิมเองก็คือสามารถจะเป็นตัวกลางที่ดีค่ะที่สามารถเชื่อมโยงให้กับ
ช่องว่าง อ่าอ่า ครับ ครับ
ผู้มีประสบการณ์ความรู้นะคะแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับเด็กๆอย่างพวกหนูนะคะบางคนที่ยังจาก
อ่า อ่า
อยากเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็อยากเพิ่มความสามารถวิชาของตัวเองก็ คิดว่าเป็นถือว่าเป็นความโชคดีของพรรคเพื่อไทยด้วยล่ะค่ะที่เรามีบุคลากรหลายคนนะคะ
ครับ
ที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆเหมือนพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาที่จะสามารถแบบ
อ่า อ่าฮะ
guideline เราไปทางที่เราอยากจะไปเป้าหมายแล้วแบบให้ประสบความสำเร็จค่ะ
อ่า ครับ เชียงใหม่เป็นไงบ้างครับตอนนี้พื้นที่เห็นดูเดือดพอสมควรเลยเนาะ
ก็มีบ้างแต่ว่าช่วงนี้หมอกกำลังลงนะคะ
<laughs>
ก็ใกล้ๆกับช่วง
อ่า
high season ของเชียงใหม่แล้วค่ะทุกคน
ครับครับ
ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะมาเที่ยวที่เชียงใหม่ในช่วงฤดูหนาวค่ะหมอกลงแล้วช่วงนี้นะคะอากาศหนาวกว่าปกติทั่วไปถ้าจำไม่ผิดตอนนี้โรงแรมส่วนใหญ่ในเชียงใหม่จะเต็มหมดแล้วค่ะแล้วก็ไฟกลับเชียงใหม่วันนี้ถ้าออมจำไม่ผิดก็ราคาประมาณ
อ่า อืม ครับ <laughs>
หมื่นสองพัน
โอ้
คือเราฮอตฮิตมากๆเลยก็ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากให้ทุกคนไปเที่ยวทางชนบทด้วยเช่นกันค่ะเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็เชิงชาติพันธุ์ด้วยก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวอะไรที่นอกจากในเมือง
ครับ ได้ ครับ อ่า ครับครับ เอ๊ะอยู่เขตเขตไหนครับ อยู่เขตไหนอำเภอ
เขตสิบเลยค่ะบนดอยทุกคน
เขตสิบบนดอยเลยเนาะ
ฮอดอมก๋อยดอยเต่าแม่แจ่มค่ะ
อ่า ยังลงเขตเดิมใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะคงไม่ไปไหนหรอกเพราะว่ามันเป็นเขตบ้านเกิดของออมเองออมคงทิ้งไม่ได้หรอกค่ะ
อ่า แล้ว แล้วพี่หนิมจะลงเขตเดิมไหมครับ เท่า เท่าที่คุยกัน
อันนี้ถ้าเกิดในนามของหัวหน้าพรรคก็คงไม่แน่ใจว่าเขาจะแบบ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า เป็นบัญชีรายชื่อหรือเปล่าอืม
ลงในสใช่หรือว่าสสแต่คิดว่าน่าจะเป็นบัญชีรายชื่ออันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่นี่คือคิดเอง
อืม ครับ อ่าอ่า ครับ เพราะว่ามันทำงานในพื้นที่ก็ลำบากเนาะ บัญชีรายชื่อน่าจะแบบดูครอบคลุมมากกว่า
ค่ะ
นะครับ อ่า ฝาก ฝากการทำงานของพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้หน่อย มีคนบอกว่าคนใจร้ายกับพรรคเพื่อไทยจังเลยอ่ะ
อ่าถึงแม้ว่ามีคนใจร้ายงั้นก็ขอฝากเพื่อฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ
เออ ครับ ครับ
อุปสรรคมันมีอยู่แล้วค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ยังไงก็ตามแต่ออมเชื่อว่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้และเราจะผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อเรามีกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะขอฝากพรรคเพื่อไทยให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะ
อืมอืม อืม ครับผม ครับ ขอบคุณคุณออมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ